Careful, Doctor Petrova.
สวัสดีครับวันนี้มาโม Channel จะพาเพื่อนๆมาเล่นในด่าน
The bunker door should be hidden just inside this tunnel.
ของมอสโก ประเทศมอสโกนะครับ World War Z นะครับเกมยิง Zombie ที่มี
Let's go. We're vulnerable out here.
Zombie แบบเป็นร้อยๆ เป็นหมื่นๆตัวเลยนะครับ ด่านนี้จะเป็นด่าน battle นะครับ ที่ว่าเราจะต้องนำผู้ส่งวิทยุกลับ
Quiet. Let's do this the easy way.
ไปยังที่ ปลอดภัยนะครับ มารับชมได้เลยจ้า ไปไปไปพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่วันนี้ก็มาเล่นกับเราด้วยนะครับ
The door should be on the left. We are not alone.
ต้องต้องดูให้ดี อัน นี้มันเป็นเหมือน
Wretches have taken shelter from the cold.
เป็น เส้นทางรถไฟใต้ดิน
I hope you have a coat, Doc.
เจออะไรไหม
I've got it.
เปิดไม่ได้เนาะ เจอ Charger บ้างไหม เจอปืนลูกซอง ไม่มีอะไรเลย ไปไป assemble ข้างหน้า เข้าไปข้างในเจออะไรไหมเอ่ย
Doc, how many people were working down here?
ด่านนี้เป็นด่าน Battle of Nerve
I don't know. I was showed only blueprints for the mission.
เหมือนประมาณว่าน่าจะเกี่ยวกับ
Would have been helpful to know what we're up against.
การ เหมือนระบบประสาทอะไรสักอย่าง nerve
Follow the tracks. There is a parallel tunnel.
ต้องเกี่ยวกับระบบประสาท
How deep does this place go?
We are not even close.
ระเบิดระเบิด เสียง Zombie อุ้ย ตัว Ripper
Next one is on me.
ไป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 ข้างหน้า Zombie
They're on to us. I'm reloading.
I'm reloading กระโดดลงมาอีกแล้ว Zombie ต้องช่วยปกป้องพี่ผู้หญิงเขา
Take out this gas bag!
แก๊สแก๊สแก๊สมา
A rail
เจเจอย่าเข้าไป
For what?
ออกมา
Transporting chemicals. While the world fell apart.
อย่าเพิ่งเข้าไปเพราะว่าแก๊สรั่ว รอให้แก๊สมันจางก่อน ได้ได้ เลี่ยงได้แต่ว่าถ้าออกเข้าไปมันจะพลังลด มีอะไรเก็บ ไหม
Defenses left behind.
อ๋อ มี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 ที่เติมกระสุน
Not a good sign.
ได้ยินเสียง Zombie อยู่เลยอะแสดงว่ายังไม่หมด
Door should be back here. The system is designed to be opened from the inside.
Prepare Defense ไม่เป็นไรมันมีโอ้ยตรงนี้มันมีอะไรให้เก็บ
I need to override.
เดี๋ยว แป๊บนึง
Uh, give me a few minutes.
อ๋อมีปืนระเบิด เอาเปล่า เอ็ม จี แอล
Doctor Petrova!
โอ้ยเราหา Charger ไม่เจอเลยอะระวัง Zombie ด้วย มามามาจุด Begin Battle อีกแล้ว อีกสามสิบสี่วิ ระวังด้วย
We have a screamer!
ให้ให้มารวมพลในจุดที่ที่เติมนั้นได้
Look out for the gas cloud!
เห็นมันเดินหนีมาด้านนี้นี่ใช่จริงๆด้วย ตัวอ้วก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เรียบร้อยช่วยยิง แม็ปซี่อย่าไปตรงนั้นมามานี่ มานี่มา protect เพื่อน ตัวระเบิด
They're coming!
อย่าอย่าไปตรงนั้นเข้ามาแล้ว Zombie มาแล้วเป็นฝูงเลยมาช่วยกันยิงเติมกระสุนตรงนี้เร็วๆ ด้านหลังก็มี โหลดกระสุนอยู่โหลดกระสุนอยู่ใจเย็นๆจ้า มาเติมกระสุนด้วย กระสุนหมดรีบมาเติม นี่มันกลุ่มนักวิทยาศาสตร์นี่ใส่ชุด พวกนักวิทยาศาสตร์
Reloading!
โอ้โหเรียงเป็นแถวเลยอะ เสียงเสียงอะไรนะ อ๋อตัวใหญ่
Go!
เจ้าตัวใหญ่มา
I'm out of rounds!
แก๊สมา
Lay to rest.
ระวังด้วยระวังด้วย เห็นไหมไอใหญ่เลยโอ้ยโดนแก๊ส
Need something bigger.
ใช่แค่นิดเดียวก็ไอ นี่ตัวอ้วกอีกแล้ว พวกไม่พอยังเรียก Zombie มาอีกอะตัวเนี้ย อื้อหือมาได้ทุกที่จริงๆเลย Zombie มาโหลดกระสุนเตรียมไว้ด้วย เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
I'm reloading!
โอ้โหนักวิทยาศาสตร์เพียบเลย มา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 เข้ามาเข้ามามาได้แล้วมาได้แล้ว คุ้มกันผู้หญิงคนนี้ด้วย อุ้ยระเบิด อุ้ยเกือบ เจ๊เจ๊เจ๊ก็มาสิ หมายถึงเจ๊คนนี้ที่เป็นนักถอดวิทยุอ่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
Reloading!
กำลังช่วยกำลังช่วย โอ้โหมันอึดมากเลยอ่ะ ฮิวตัวเองฮิวตัวเอง
That's good.
ไม่ฮิวมันไม่ต้องฮิวเพราะตรงนี้ก็ยังมีที่ฮิวแล้ว
ได้ได้ได้มามาเก็บมาเก็บไม่ได้คิด มีที่เหลือกระสุนไหม
ไม่อะ
ยังยังไม่ประทับปืนใหญ่นะ
มันให้เราไป
ปืนใหญ่ที่แบกอยู่ที่หลังยังไม่ประทับไว้แบบไม่ไหวจริง ๆ แล้วจะประทับปืน
แต่ข้างบนมาให้เราลิชนะ
ลิชข้างบนไปไปด่วนเลย
Everybody inside. Close the door behind us.
เขาบอกว่าให้ปิดประตูด้วย
ใช่ปิดประตูด้านหลังเราด้วย
Won't notice us.
ขอเก็บระเบิดแป๊บนึง
ให้เราปิดประตูเพราะว่ามันจะมีแก๊ส
interact ให้กดแล้วก็ปิด
The guns have been modified to identify the heat signature of the infected.
I do
อ๋อ มันมันมีให้เราให้เราไปไปจัดการเจ้าปืนกลเนี้ยให้มาเป็นพวกของเรา
I'll bring the plant back online and watch you from here.
อย่าอย่าไปยิงมันพังนะ
Opening the hatch. Doctor Petrova,
โอ้โห
this nerve agent.
ใหญ่เบ้อเลยลง
A cholinesterase inhibitor.
โอ้โหโรงงานใหญ่จริง
We're vulnerable from above.
โรงงานใหญ่มาก ต้องต้อง reach ต้องไป reach ตรงนั้นก็คือไปให้ถึงตรงนั้น นี่ปืนกล เอส เอ็ม จี มีปืนให้ดีกว่านี้ไหมเนี่ย เพราะว่าไม่ไหวนะ เยอะเกิน ไหนปืนไหน
From NATO.
เจ้าตัวนี้อีกแล้ว
Screamer is dead.
เราต้องเอา อุ๊ย โอ้ย โอ้ย โดนตัว Lich เดี๋ยวต้องเอานี้มาเป็นเพื่อนเรา โอเค
Watch your fire!
ตัวใหญ่อีกแล้ว
Focus on the ball!
ตัวใหญ่อีกแล้ว
He's down.
เรียบร้อย
Reloading! I got the grip.
ตรงนี้มีที่โหลดไหมเนี่ย ไม่มีเลยใช่ไหม เขาเขาให้ไปข้างล่างอ่ะ ผ่านไปที่บังเกอร์เจ้าตัวนี้อีกแล้ว อุ้ย อีกตัวหนึ่งลืม โหลดโหลดโหลดใจเย็น
There's a button for a lift at the end of the catwalk.
ไป interact ตรงนี้
You need to get on it.
สวิตช์เรียบร้อย
Lift is on its way.
ต้องรอจนกว่าลิฟต์มา ลิฟต์มาถึง
แต่ได้ machine gun heavy บ้างไม่ช่วยด้วยหนู
ไหนไหน อ๋อ
Watch your back.
นี่ไงช่วยยิงอยู่ค่ะ ไม่ชิงกันไม่ชิงกัน
อยากได้ไหม
โอเคโอ้ elevator elevator ต้องต้องรอ elevator ไปไปไป
Need to find more bullets.
ไหน
Out the bomber.
นี่นี่มีตัวตัวหลบกระสุนอยู่นี่
Reloading.
Always down.
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา ไปแล้วใช่ไหมไปโหลดกระสุนตรงนี้ นี่โหลดกระสุนตรงนี้มาโหลดก่อนเลย
มาแล้ว
ต้องมาด้านนี้ต้องมาด้านนี้
Watch where you're shooting!
ข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ต้องจับมาให้มันเป็นพวกเรา
I'm reloading. Reloading.
มาด้านนี้มาด้านนี้ ต้องมาด้านนี้มาเติมกระสุนด้านนี้
All of this simply for revenge.
ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเตรียมตัวต้อง ต้องเตรียมตัว น่าจะได้ขึ้นลิฟต์ไปอีกอุ้ยโดนจนได้
Creep! Get it off me!
Creeper down!
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
I'm reloading.
เดี๋ยวก็มีแพ็คพยาบาล ยิงยิงยิง เสียงตัวใหญ่ โอ้ยเขาบอกว่าห้ามห้ามยิงห้ามยิงที่ที่กระจกห้ามยิงกระจก
They're smashing it!
อ๋อตรงนี้กดกดได้ ตรงนี้กดได้กดที่หน้าจอ สำรวจสิอย่าลืมเติมกระสุนด้วย ไม่มีปืนดีๆให้เลยอ่ะอย่ายิงที่กระจก ข้างหลังน่ะตัวใหญ่มาอ๋อโอเคมันติดมันมาไม่ได้ อืม
Door closed, but it won't hold them for long.
อุ้ยอ๋อ
ซอมบี้ตาย
เป็นแก๊สเป็นแก๊ส แก๊สพิษแก๊สพิษ
หัวโขกโบกันด้วย
งง หัวโขกใหญ่เลยอะ
ตายตาย
พวกนี้ใช้แต่ความรุนแรง
Stay quiet and keep out of sight.
มาลิสตรงนี้เร็วรวมกันมารวมกัน
นี่น้ำยา
โอ้นี่มันเป็นโรงงานอะไรอะโรงงานเหมือนโรงงานที่เหมือนผลิตอะไรสักอย่างเลยอะ เยอะมากเลยมีท่อ
เดียวสิ
อยากได้ปืนกลดีๆอะแล้วก็
โอ้เมื่อกี้ลื่นแล้วก็พุ่ง
ตัวรักษา โอเค set up ระบบ set up ระบบ
Monster.
ขอฮิวตัวเองก่อนนะ
No expense was spared.
กำลังฮิวตัวเองอยู่ เติมกระสุนด้วย
Ah,
ยิงแดกเลย พร้อม
I turned it on.
โอ้โหอะไรนะโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย โอ้โห เยอะจริง console E console E
The bull is dead! I'm reloading!
ได้ได้กำลังจะไป โหลดกระสุนโหลดกระสุน โอ้ยที่โหลด นี่ เยอะมาก ตรงนี้ก็เยอะ ไปไปคุมด้านนู้นด้วยเดี๋ยวด้านนี้ดูเอง
Lord, give me strength.
เจอเอง
Whew. I thought he'd never go down. Father, protect us.
คอนโซลอะไรแล้วตอนนี้คอนโซล E ไปแล้วยัง
Rest in peace.
ต้อง restock กระสุนต้องใส่กระสุนให้มันก่อน อย่าลืมฮิวตัวเองด้วย อยู่ไหน มองไม่เห็นแม็ปซี่เลย อุ้ยโดนระเบิด แม็ปซี่อยู่ไหน
ไปเอาไปกิน ไปกิน โอ้กินเก่งจังเลย
เดี๋ยวช่วยยิงดีกว่า โอ้โห ไม่ไหวเลย เยอะจริง
I'm reloading.
โอ้นะ เดี๋ยวผม
Lord, give me strength.
ลงไป นะ
ดูมันไต่มาเยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ยเควัน เฮ้ย
กำลังยิงกำลังยิงรอแป๊บนึง
Grip is dead.
เจ้าตัวอ้วก
Watch where you're shooting.
กำลังผสมแล้ว
What happened? That's a bursting charge.
อะไรกำลังจะเกิดขึ้น
To expel the nerve agent into Moscow.
นี่ไง นี่ ไง มันจะกระจาย
Thanks to you,
กระจายแก๊สออกไปให้ทั่ว
in six months it'll be safe to take our city back.
มอสโกแล้วก็ จะฆ่า Zombie ทั้งหมดเลย มันเป็นแก๊สที่ว่าทำให้ฆ่า Zombie ได้
ถ้าเราโดดแล้วเราจะตายไหม
โอเคภารกิจสำเร็จสิ้นแล้ว สำเร็จแล้ว victory ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับ
ถ้าเราโดนเราตาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ